สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา
AI Project ก็วันนี้เราก็มา
โปรเจกต์
reaction AIBAO All Rounder EP ที่
EP ที่ 8
8 ใช่ก็เป็น EP วัดความแม่นยำนะครับ ที่พวกเราไปยิงธนูกัน
ใช่
แต่ว่าวันนี้คนเราน้อยเนาะเรามากันแค่ 3 คนก็คือเขาติดหวัดกันหมดแล้ว แต่ฟังจากเสียงผมแล้วผมยังไหวอยู่นะครับ <laughs> ก็คือผมอยากมาซ้อมไงผมก็เลยมา
ผู้ใช้ก็ไม่ชัดเลย
ไม่คือผมพูดไม่ชัดเพราะผมเป็นหวัดแล้วผมก็เพิ่งดัดฟันมาไง
อ๋อ อ๋อ
ใช่
อ่ะไปดูกันเลย
โอเคมาเดี๋ยวไปดูกันเลย Yeah.
ตัวเก่งครับคนนี้ตัวเก่งครับ
ได้
เฮ้ย
โอ้โหมาโคเรียเลยคนนี้
คนเลยดอง
น้อย
อร่อย
เฮ้ยพี่โช โอ้โห
โอ้โหจะตินเสื้อหนังได้จัดเลย
โคตรเอาอ่ะเฮ้ย
นี่เสื้อตัวเดียวกันเลยนะ
ไอ้นี่ว้ามาไหมเนี่ยเธอว้ามาไหมเนี่ย
เอ้ยผมถ่ายเสร็จแล้วผมมา react ท่านต่อเลยผมขยัน
ขยันเหลือเกิน นี่
ยิงจากสกอตแลนด์
แต่ตอนยิงจริงอ่ะบินมาจากกันแรกอะลูกลอยมันนะ คนนี้นี่ฮอกอายอ่ะ
แล้วผมดูผมได้แข่งกับใครครับผมได้แข่งกับฮอกอายครับ
ถ้าเวนเจอร์มีจริงเนี่ยเข้าไปแล้วคนนี้
จริงครับ
พวกเรา AI Project นี่ก็อยู่กับ AIBAO ALL-ROUNDER ครับ EP ที่ 8 แล้ว
โอ้โหเรารอเขารอถึง EP ที่ 8แล้วเนี่ยไวเหมือนกันนะ
ความแม่นยำแล้วความแม่นยำคือเราทำอะไร
คือเรามาเหนียวทำธนูไง
ไม่ใช้คำว่ายิงนะเรียกว่าเหนียว
<laughs>
มีใครเคยยิงไหมธนูถ้าดูจากบล็อกนี้แล้วนี่เคยยิงไปแล้วที่สยามเอาหรอ
อ๋อ
พี่เคยเล่นแล้วถือว่าเก่งจังเลย
ไม่แต่คือยิงสวย
ผมเคยอยู่ที่หัวหินซึ่งคนไม่เคยเนี่ยเขามีครูสอนให้
ใช่
เดี๋ยวเราไปเรียนกันก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาแข่งกันเป็นคู่คู่ เราจะแบ่งกันเป็นทั้งหมด3คู่แล้วก็เอาคู่มาแข่งกันอีกทีนึงใครชนะก็
สละ
นี่ขนาดยังไม่ดัดฟันนะสละ
สละ
เราต้องกินวาซาบินะ วันนี้ขอจริงจังเลยไม่อยากกินเอาวันนี้เราจะโยนอะไรไม่ค่อยได้แล้ว
วันนี้ก็อยู่ที่เลือกคู่ด้วย
โดยสิทธิ์เลือกครับเราก็จะให้ทีมที่ชนะ EP ที่แล้วเป็นคนเลือกนั่นก็จะมีผมจะตินแล้วก็
ทีมคนเก่งนะเนี่ย
ทีมงานคุณภาพ
รู้เลยว่าดัดฟัน
แต่ EP นี้
EP นี้
ไม่คืออันเนี้ยผมไม่น่าไอ้นี่เลยผมแบบไม่น่าให้พวกคุณเลือกก่อนเลย ดูทุกคนเลือกดิอันนี้เลือกพี่บีเอ็มปุ๊บจะตินพี่โชเลย ผมเล่นกับคนที่เคยเล่นแล้วเลย สวย
นี่มันติดเล่นไงเราคิดว่าเขาจะไม่จริงจังแต่แกล้งยิงปุ้งขึ้นฟ้าอะไรเงี้ยตลกตลกแบบ ตอนเราจริงไม่ทันเล่นอย่างนั้นนะ คีตันไม่เลือก
กูถูกบังคับให้เลือกแล้วนะ
ไม่คือตอนแรกอะมีแบบจะตินให้ผมเลือกก่อนผมเกรงใจ
เขาพูดอะไรกันเนาะพี่โชว์ พวกผมพูดไปเรื่อยเลย
เราไปเกมกันก่อน ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็มาแข่งกันนะเอ๊ะเจอกัน
แต่สถานที่เขาดีนะ บรรยากาศดีมาก
ใช่
คืออยู่แบบลาดพร้าวอ่ะถ้าพูดใช่ไหมมันคือ
อยู่กลางเมืองอ่ะ
ใช่แต่เหมือนอยู่กลางป่าเลยที่เขาไป
จริงมีแบบมีเป็ดมีวัวมีไก่
เนี่ยรามคำแหง53
ตัวนี้จะเป็นอากาศนะครับใส่อยู่ที่แขนซ้ายของเรากันไม่ให้สายเข้าไปเกี่ยว
ระหว่างที่เขาพูดเนี่ยเราเหมือนหูซ้ายเข้าหูขวา
คือแบบพี่อ้าปากนี่
คือตั้งใจมากนะแต่งงมากด้วย
ไม่ผมฟังพี่เขาอะแบบปากหวอน้ำลายไหล
ตอนนั้นยังไม่ไหลตอนเนี้ยเริ่ม
ตอนนี้จะไหลละ นี่คนนี้โคตรเซียนอ่ะ
อุ้ยหันพร้อมกันเลย
พร้อมกันตกใจ
ถ้าสีเหลืองเราได้
มือธนูจากสกอตแลนด์
นี่
ยากกว่าที่คิด ยากยาก
มีขนาดยากนะเข้าเหลืองเข้าอะไรเยอะไปหมด
เขายังไม่นับถึง3เลยครู1 2
เฮ้ย
เอามาสนิทกินแล้วผม
จัด
เอ็มของผ่ากลางอะไร ไม่ชอบใครหน้าตรงนั้น ผ่ากลางดู
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เห็นไหม
ผ้ามันเยอะมากคนเนี้ย
โอ้โหโคตรอาย
มาละมาละ
ตัดระบายแววตาแบบนี้มาอีกแล้ว
ส่งมาละ
ปล่อยเลยครับ
ผมพูดเลยอ่ะดูแล้วอยากไปยิงอีกเลยอ่ะ ไหวแล้วอยากแก้มือหน่อย
หลังจากนี้ไอจีคีตันมีแต่ธนูแล้วปรับรูปปกไอจีแล้วเป็นธนู คีตันเอียงคอแล้ว
เว้ยทุกคนคือผมเป็นอะไรไม่รู้กับการคอเอียงอ่ะ แบบเวลาซ้อมเต้นอะไรพวกเนี้ย
เอาละ คีตันผมเป็นโรคคอเอียงใครโดนตัวผม
เออ
จะคอเอียงกันหมด
ผมเป็นอะไรกับแบบเอียงคอไม่รู้ตอนเต้นผมก็ชอบเอียงคอ
ได้รับการฝึกจากครูที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีวิชาอันน้อยนิดนะครับที่คู่แรกของเรา
วิชาอะไร
ครับไป
โอ้โห
โอ้โห สมน้ำสมเนื้อ
อันนี้มองกระพริบตานี่คืออะไร
ฮะ
อันนี้มองแล้วกระพริบตานี่คือ
โคตรเรื่อย
เออ
โคตรงงเลยนะพี่เวียพูดอะ
ซึ่งเป็นคู่ที่อยู่โลกเลยทีเดียวนะครับ
ขาย skill ซื้อคำพูด100
พร้อมยังเดี๋ยวผมได้ยิงทีเดียว6ลูกเลยนะครับ ไม่มีจังหวะให้เขาพูดเลย เดี๋ยวนี้ขาด
โอ้
ยแม่นมากแม่นมาก
เปิดมา
ใช่เหรอพี่ยิงได้เหรอเลยเหรอ
ไม่พี่ยิงไปแล้ว3ดอกไงโดนเหลืองดอกที่3เนี่ย
ไปบอกเขาทำไมอ่ะอุตส่าห์ตัดมาให้อย่างสวยเลย
โอ้พี่เขาดูก็รู้
โอ้โห
เจ็บจัง
นี่เองเดิมที่อยู่เดิม ไปเอาสี่มุมพี่เอาสี่มุมเลยเหรอเดี๋ยวให้สุดท้ายดูตรงกลางไม่ใช่ตรงกลางอย่างมันเรียก BM
พร้อมกันป่ะ พร้อมกันป่ะ
มาดิ รับเลยเอาแล้วของพี่วันนี้หายไปไหน
เฮ้ยแต่ในรูปมันดูเท่นะ
เฮ้
นี่ขนาดเล่นไม่เป็นเนี่ย ผมยังง้างอยู่เลยบอกพร้อมกันอ่ะ
ชี้เก็บ4มุม
วนซ้ายขวา
สี่มุมก็ได้
เหลือดอกเหลือดอก
ไม่เดี๋ยวดูดอกสุดท้ายอันนี้ secret ใช่ป่ะ
โอ้โหดูหน้าดิโคตร
ใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ป่ะ อ๋อไม่ใช่
พี่จะตับคือหน้าแบบเจียนเลย ที่สบายใจ
ไม่เป็นไรน้องกอดกัน ผมก็เป็นผู้ชนะนะครับต่อไปเราไปดูอีกคู่หนึ่งดีกว่า
เอาจริงอ่ะถ้าเกิดแป้นมันใหญ่กว่านี้ครับแนะนำนะให้เขาทำอันใหญ่ขึ้น
ไปแนะนำเขาด้วยนะ
นี่มีลูกหลุดไปข้างหลังด้วยเสียดายเขาไม่ปักแน่มันตรงนั้น ไปครับไปกินวาซาบิกัน
คู่นี้
โอ้โหคู่นี้เนี่ยสมน้ำสมเนื้อ
จริง
ยิงจากเชียงใหม่คนหนึ่งยิงจากสกอตแลนด์คนหนึ่ง
ระยะมันเลยหักเหนิดหน่อย
เฮ้ย
ใช่อย่างอยู่เปล่า เรื่อยๆมาสกีเว้ย
เฮ้ย กลัวโชว์
จะติดมุมเดิม
ไปอะไรกับมึงวะ
มีแล้วครับ
เฮ้ยติดขอตรงกลางรู้บอร์ดเลยว่าไม่นะติดเขาจะเอาลูกซ้อนกันไงเขาเลยยิงที่เดิม
เฮ้ย
เกือบไม่ติดนะ
เวอร์เวอร์อ่ะมันเป็นอะไรไอ้มุมนั้นวะเหลืองสอง
ติดบอกโอ้
กลางได้แล้วของพี่โชว์
ยอมแล้วครับ
อันนี้เข้าสีแดง
โคตรแม่นอ่ะ
โคตรจะแบบ
ใครจะแข่งก็แข่งเถอะ
โอ้โหไม่เอาอะไรหรอกไม่เอาทั้งลูกเลยไม่เป็นไรไม่มีสีฟ้าแต้มน้องที่ไม่ต้องรับก็ได้นะนี่
ไม่ต้องเราแล้ว
ต้องพูดอะไร
ไปเลย
ไปเลย โอ้ย
คือไม่รู้ว่าเอาคีตันใส่คันธนูยิงได้ไหม
โอ้โห
เหมือนเอาเด็กหัดเดินกับผู้ใหญ่วิ่งเร็วมา
จริง อันนี้คือเริ่มเครียดละ นี่คือสีหน้าของคนเครียด ไม่ใช่พี่ภูมิแล้วผมละ
วันนั้นโคตรปั่นพี่ภูมิกันอ่ะให้เขาเสียสมาธิอ่ะ แต่แม่นกว่าเดิม
พี่ดูผมดิ ดูดิ มัน
สีดำอ่ะ
มันไปยังไงอ่ะ
เฮ้ยแย่ละ
หายใจเอาพุงเข้าตอนปล่อยเอาพุงออก
คือเอ็มมันพูดไม่หยุดอะสมาธิมันหายใจเอามือเข้าหายใจออกเอามือออกอะไรไม่รู้มัน
โอ้ยสีเหลืองแล้วล่ะ มันหนาววะวันเนี้ย
มือสั่นแล้วพี่
ใช่
โอ้ ขอพี่มาเป็นเพื่อนผมใช่ไหมลูกนี้ ใช่ไหมกลัวผมอายเนาะ
ใช่คืออันนี้ไง
มาช่วยผมไง
แล้วก็บอกบ้าพลังพี่ภูมิแบบโคตรฮา
22อ่ะเราได้ผู้ชนะของแต่ละทีมละแต่ละคู่แล้วเราก็จะหาผู้ชนะอันดับที่หนึ่ง รอบต่อไปซึ่ง คนแพ้เนี่ยเราก็ได้ผู้แพ้ละ3คนคือจัสตินกีตันแล้วก็โยชิ แต่ว่าเมื่อกี้เรามีคุยนอกรอบนิดหน่อยไม่ใช่เหรอว่าใครได้คะแนนน้อยสุดทีมเราจะเป็นตัว แต่มีคนบอกว่าวาซาบิไม่พอใช้แอปเปิลวางบนหัว
โอ้โห
EP หน้าพี่ไม่ได้เจอผม มาดูรอบต่อไป มาครับรอบสุดท้ายเราจะเปลี่ยนการแข่งขันนิดหน่อยเราจะเปลี่ยนเป็นใช้ลูกโป่งแทนนะ เป็นลูกโป่งสีน้ำเงิน
โอ้ยนี่การันตีสีเหลืองไง
ใช้เป็นจับเวลาเนาะใครยิงโดนลูกโป่งก่อนคนแรกแตกคือเราชนะ
คือพี่ใช้เวลา aim lab มาประมาณชั่วโมงนึงอะ
อ๋อ อันนี้คือมืออยู่อย่างนี้
ที่มันแบบฝึก aim อะไรตรง
เฮ้ย
ยากเลย
เฮ้ย พี่ภูมิใกล้สุดอ่ะไม่พี่เวียมใกล้สุด
โอ้ยไกลแล้วเริ่มไกลแล้ว อันนี้ยิงไปเรื่อยแล้วพี่เบม โอ้
สองดอกวะ นิวยอร์ก มาจากไหนพี่นิวยอร์ก
ทำไมมันมีท่าก่อนแบบเปิดสีเหรอ
เฉียดมากนะของพี่โช
เอาไปเพิ่มมาพี่ภูมิยิงแค่2รอบเข้า สองสามสองเฮ้ยพี่เป็นโรคขาสั่นใครมองตาพี่ขาสั่นเฮ้ยไม่โดนจริงเหรอแย่
เสร็จแล้วตลกแล้วไง
โคตรขิงอ่ะ
โชว์แบบเฉียดไปเฉียดมา
ไม่คือลูกธนูมันไม่คมมากของโชว์
กินวาซาบิ
ไม่รู้มันดูแบบ
ไม่เอาให้แตกผมเอาให้แตก
ไม่แตกกินวาซาบินะครับผม
ไอ้ครับผม
เดี๋ยวให้ของก่อนเลย ปัง
แตก
โอ้ย
สองดอกมาแล้วเอา
สองดอกไม่เข้าพี่เรียนกินด้วย
ถ้าผม เฮ้ย มีชงดีชงดีอย่างงี้
ผมชงเก่งอยู่แล้ว
ชงแล้ว
ชงมุก
อ๋อ
กินวาซาบิ
เกือบฟาดอ่ะ
เราก็ได้แพ้นะครับไอ้เด็กไม่ยิงมันไม่โดนวันนี้3คนนะ ผมว่าชนะคว้าแชมป์ไปนะสำหรับการแม่น
เทปมันเหมือนสลับกันเลยนะเทปนี้เหมือนล็อกมาแต่ไม่ได้ล็อกนะฝั่งนี้เป็นฝั่งคนอายุเยอะอายุโต
ได้ชนะ
แล้วก็สลับมาแก๊งเราชนะแล้วก็สลับไปแก๊งเขาแล้วแก๊งเราสลับไปสลับมา
เนาะ
เออ
EP หน้า
EP หน้า
ชนะแน่
รอดู
ทำไมผมต้องทำ
ไม่ใช่ผมนะ <laughs> พี่เขา
เดี๋ยวมาไปลงไปแล้ว มา
นี่ครับนี่คือรางวัลของคนที่ยิงผมครับ
นี่
เขาบอกให้เอากลับไปเลี้ยงที่บ้าน เดี๋ยวตายนะคุณนี้
ครับนี่คือรางวัลของผมนะที่ทางสนามมอบให้นะครับ
คือไปมันมีเสียงแพะเหมือนเขาเลี้ยงแพะหรือเลี้ยงอะไรเนาะ
เออ
ตรงนั้นเหมือนเขาเลี้ยงสัตว์ด้วย
คือข้างหลังก็มีใช่ไหมเป็นฟาร์ม
ใช่เขามีแพ้
เหมือนเรียกร้องพวกเรามาเลยแบ้แบ้แบ้นั่นเหมือนเรียกเรา
ให้คนนี้บีบด้วยคนนี้บีบน่ากลัวนะ
เฮ้ยเขาบีบให้ผมไม่เยอะนะ
ไม่อันนี้เขายังตอนนี้ EP เท่าไหร่นะ EP ที่8ยังไม่ค่อยแค้นว่ะ
อ๋อ
แต่ EP ที่100ได้แล้วให้กินทั้งหลอดอ่ะ
โอ้โห100 EP เลยเนาะ
แค้นจัดอ่ะ
กินยาสบีขนาดนั้นไปเดอะฮักกันมั้ง
เขาเปลี่ยนเขาไม่กินกันแล้วเขาป้ายตาแล้ว
แล้วสุดท้ายไม่รู้อะไรเกิดขึ้นนะผมอะได้กินหอยคีตันแล้วของตันเยอะกว่า คีตันได้กินผม
สนับมือ
แย่งพี่เบม
หน้ามีแซลมอนมากเลยตอนนี้ไม่เกี่ยวนี้ไม่ได้
กินอะไรกินอะไร
เป็นไงบ้างเมื่อกี้
อร่อยเลย
ไป ตาหรือเปล่าเป็นครั้งแรก
ก็มันง่ายกว่าที่คิดเยอะมาก
แล้วตินเป็นไงบ้างวันนี้
สนุกครับ สนุกมาก ผมได้ศูนย์แต่ไม่เป็นไร สนุก
เออคุณว่าไง ครั้งแรกเหมือนกันก็เป็นกิจกรรมที่สนุกครับถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาเล่นอีกแน่นอน
ใช่
แล้วเดี๋ยวชีเป็นไง
วันนี้แบบมันเป็นครั้งแรกอะอย่างตอนขับโกคาร์ทรู้สึกแบบได้กิโลแบบมันได้เองอัตโนมัติแบบว่าเร่งไปเลยอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันแบบอาจจะไม่ใช่ทางขนาด
อืม
ก็แบบมี
ตัดไปเลยก็ได้นะดูพูดไม่ค่อย
โอ้
คือคุณมาเบมีสาระแล้วไงแล้ว
ไม่ก็ดีแล้วไงมันต้องมีถ่วงว่างแบบเจ็ดแบบหกคนแบบสาหร่ายคนนึงสาระไง
เขาเรียกสมดุล
ใช่ไม่สมดุลหรอกสาหร่ายหนักกว่า
เหมือนพี่เอ็มตะกี้ตลกจริงนะ
แย่แล้ว
เอาที่สบายใจเลยน้อง
การจับไม้แล้วก็วิธีการเหนียว หนักเยอะเลย
นี่ได้สาระอีกคนละ
นี่อันนี้ไม่ได้สาระได้ตุ๊กตาด้วย
ไหนได้นะ
นี่สาหร่ายมาละลมปาน
อันนี้สาหร่ายเติมสาหร่ายหน่อยไงมันสาระเยอะเกิน
ก็สำหรับเสื้อที่เราใส่นะ
เฮ้ยโหขายเก่งจัดอะอยู่ดีก็เข้ามาเลยอ่ะพูดเก่ง สุดตื้ม
Zero boy complete your style in zero boy.
พอน้องพูดอย่างนี้เทปหน้าไม่อยากพูดอีกเลยอ่ะน้องโคตรสำเนียงอังกฤษอ่ะ
เออ
Yeah, zero boy today. Yeah, I have zero boy too. Yeah.
อ๋อชื่อทีนทาวสนามยิงธนูใช่
ใช่
เออก็อยากให้ทุกคนลองไปดูนะมันสวยดี
อืม
ทางเข้าแล้วก็เหมือนเป็นถนนนะซอยธรรมดาเลย
ใช่
เหมือนแบบถนนธรรมดาพอเข้ามาโอ้โหเฮ้ยมันเป็นมุมเลยอ่ะ
อืม
รับไง
ใช่
เจ็บเลยเหรอ
ไม่ต้องรีบมาแล้วแหละ
ใช่แล้วได้เหมือนได้โค้ดส่วนลดจากเราด้วย
ใช่
อะไรอ่ะ
ใช่ใช่
คือถ้าไปที่สนามแล้วบอกว่ามาจาก AIBAO All Rounder เนี่ยได้โค้ดส่วนลด
ใช่
10%
ได้ถึงวันไหนนะ
เดือนกรกฎาคมนะ
อ๋อ
ยาวมาก
ใช่
ยาวๆเลยอย่างนี้
ครับสำหรับ EP นี้ก็จบแล้วครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม
เย้
มีนี่ปะ
อันนี้
ไม่มีระบบก็เลยนะเป็นเครดิต
อ๋ออย่างที่คือผมจับกีตาร์นะแล้วก็เหนี่ยวเป็นลูกธนู
วะจบแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็น EP ที่ชิวๆนะ
ก็EP นี้แบบเหมือนแบบมาฝึกทักษะตัวเองอีกหนึ่งอย่างอ่ะก็คือยิงธนูนะครับ
เหมือนได้ลองอะไรที่ไม่ได้ลอง
ใช่
แต่พี่ว่าเป็น EP ที่เหนื่อยน้อยที่สุดนะคือเราแค่ขยับแขนอะแต่เหนื่อยคือไอคนที่อยู่ข้างหลังแม่งแบบกวนสติเรามากอะ
ใช่ก็คือ
เวลาเวลาง้างโคตรเจ็บอ่ะ
ต้อง
มันไม่ได้เจ็บมันเมื่อยถ้าเราง้างมัน
อ๋อ
คนเล่นเต้นเขาจะปุ๊บปั๊บ
ไม่ มันไม่เหมือนมันแบบ ถ้า
เนี่ยพี่
สายมันค่อนข้างตึงนะ
แต่ตอนผมเล่นมันเค็มเค็มเล่นแล้วมันเค็มเค็มไงไม่รู้
ทำไมอ่ะ
ถ้ามันดึงอย่างเงี้ยแล้วมันอ่ะ
อ๋ออ๋อ
อ่ะ
ว่าแล้วทำไมยิ่งโดน
อ๋อ
ติดตลกอย่างเงี้ย
อ๋อมันเค็มเค็มอ่ะยิงอ่ะ
ดีนะถ้าดัดฟันด้วยนี่เหล็กไปนู่นแล้วนะ
อ๋อเอาสนุกเกี่ยวเหล็กแล้วไปเลย
เออ
เออเหล็กไป
เหรอ
ไปเลย
นู่นเลย
อ๋อ
ฟันหมูอ่ะพูดเลยงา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 แล้ว
โอเคก็ EP นี้แล้วก็เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะไปทำกิจกรรมอะไรก็ต้องฝากทุกคนรอติดตามนะครับ
ใช่
AIBAO All Rounder นะครับ
อืม
ใช่
ก็จริงๆตอนนี้เรามีผลงานอื่นด้วยก็คือซีรีส์เรื่องหวานใจผู้ใหญ่จอมนะครับ ตอนนี้ก็ฉายไปแล้ว2ตอน
ถูกต้อง
ใช่ ก็มีสามารถดูได้ทางทีวีนะครับ ถ้าแบบอยากดูแบบไลฟ์สด แต่ว่าถ้าแบบมาไม่ทันหรือดูไม่ทันก็สามารถดูใน uncut ใน YouTube ได้เหมือนกันนะ
ใช่ช่องไหน
แต่ว่า ในไม่แป๊บนึง แต่ว่าใน uncut อะใน YouTube อะ
ขอโทษ
uncut ใน YouTube อะมันจะแบบมีอะไรฮาๆมากกว่าในทีวีนิดนึงนะครับ
อืม
ก็ไม่นิดหรอกมั้ง
อ่า
มันก็คือมากขึ้นอ่ะดูจาก EP 1ที่เป็น on ในทีวีแล้ว
ได้แต่ว่ามันดูมากขึ้นเยอะเลยนะผมว่าใช่เพราะว่าผมอะดูทั้งในทีวีทั้งใน
ใช่เหรอ
uncut เลยเพราะว่าตอนแรกแบบ ไม่รู้อะผมแบบอยากดูซ้ำอะผมก็เลยเปิดใน YouTube ดูครับ
พอเข้าไปดูจริงๆรู้สึกได้ว่ามันมากกว่าในทีวีอาจจะเป็นข้อจำกัดของเขาว่ามันเป็นแค่ชั่วโมงนึงหรือแบบ
ใช่ ใช่ มันจะมีอะไรมากกว่าในทีวีไงอาจจะเป็นแบบเวลาที่เร่งด่วน
ใช่ บางอันที่แบบ มันไม่สามารถ on ได้ด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างบางทีบางซีนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบบางทีเขาตัดออกไปแต่พอเป็น
อืม
ใช่
uncut อะไรเงี้ยเราก็ได้ดูมากขึ้นอย่างที่คิตันบอกมันจะมีบางซีนที่คิตันเล่นแล้วมัน
ใช่ ถูกต้อง
ไม่มีในนั้นก็อยากให้ทุกคนมาดูอีกทีนึงมันอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนานตลกๆใช่
ใช่ครับ ก็แล้วสำหรับคนที่อยากดูนะครับ ก็สามารถดูได้ที่ YouTube Idol Factory นะครับผม
ครับ
ได้ใน YouTube อ่ะดูได้ตอน4 ทุ่มครึ่งแต่ว่าในทีวีอ่ะดูได้ตั้งแต่3
ใช่
ทุ่มครึ่งถึง4 ทุ่มครึ่งครับผม
ถูกต้องครับก็ฝากด้วย
ได้ก็ฝากด้วยกับ
ใช่
EP นี้เนาะก็ไว้เจอกันใหม่
อืม
EP หน้าครับ วันนี้ก็
ลาไปก่อนครับ
ลา